สนใจสั่งซื้อเลยค่ะ หัวกวนยา ASABA นำเข้าจากญี่ปุ่น
สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามา ดูหัวกวนยาที่เราใช้งานจริงนะครับนี่ผมยืดออกมาข้างนอกให้ดูเลยนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านถามว่าใช้ยังไงนะครับใช้ยังไงแล้วก็ใช้จริงไหมใช้จริงครับที่เราขาย หัวกวนยานะครับเดี๋ยวดูตอนต่อเนาะแนะนำว่าต่อทางส่งนะครับปั๊มนี้เป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ ผมก็ต่อไปทางส่งหัวหนึ่งนะไม่ได้เกี่ยวกับสาย พ่นน้ำนะครับนี่ต่อทางส่งเลย แล้วก็ต่อสายพ่นยานะครับอย่างนี้2เส้นนะครับอันนี้ก็เป็นสายหัวกวนยา นะครับเห็นเปิดอย่างเงี้ยนะครับผมสามารถเปิด2หัวนี้ได้เลยที่กำลังของพ่นยาไม่ตกนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเบาเข้าได้ก็เบาอย่างนี้ได้ครับจะเปิดเบาเร่งอย่างนี้ได้เนาะ นะครับ หัวกวนยาก็ต่อแบบนี้ครับสายที่ผมใช้ก็ยาวหน่อยนะครับเพราะว่า ผมมี2ถังเนาะผมมี2ถังก็ย้ายไปย้ายมา ต่อแบบนี้ครับหัวกวนยาคุณดูสภาพแล้วกันเนาะใช้จริงไม่จริงนะครับ ใช้จริงๆนะครับ ใช้จริงๆ ใครที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้นะครับณปัจจุบันราคาปัจจุบันที่ผมจำหน่ายเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือราคาปัจจุบันณวันที่ผมไลฟ์คลิปนี้ครับก็คือ17 เดือน 4 ปี 65ครับนะครับ ตอนนี้ยังมีสินค้าอยู่ให้กับเพื่อนสมาชิก เป็นหัวที่ใช้งานจริงนะครับเบื้องต้นง่ายๆมากเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะ แล้วก็หย่อนลงไปเลย เบื้องต้นเนี่ยผมจะให้อยู่ด้านบนนี้ก่อนนะครับหลักการง่ายๆ ของเขาเขาจะพ่นออกไปนะครับแล้วไอ้ตัวรูของเขาทางนี้นะครับมันจะดูดออกไปด้วยดูดเข้าไปด้วยทำการกวนแบบหัวเจ็ตได้ปูดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องหัวกวนยาให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับผมเปิดเลย สมาชิกเห็นไหมว่ามันแรงมากว่ามันแรงมากนะครับ ว่ามันแรงมากเดี๋ยวผมขออนุญาต โอ้กระจาย กระจาย กระจาย กระจายครับ แรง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  ดูแล้วกันนะที่ผมเปิดแบบ ตัวเดียวนะครับ สะดิดสะดิ้งเลย เอาจมไปลึกๆหน่อยนะครับจมไปลึกๆหน่อยแล้วคุณคิดเราแล้วกันนะว่า มันจะไม่ ได้ยังไงกลัวจะขนาดนี้นะครับนี่ผมผสมยาไปแล้ว ที่วางมานี่พุ่งเลยนะครับ นี่ถ้าเราเปิดอันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเราเปิดหัวก้นยา มันก็จะกวนอย่างนี้ด้วยแล้วก็พ่นยาด้วยนะครับอันนี้ผมปิดอยู่นะผมจะกวนยา เต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลย นี่ผมเปิดที่บาร์แรงนิดนึงนะครับตอนนี้มันบาร์มันอยู่ที่30บาร์นะครับเดี๋ยวปรับได้นะครับตรงนี้แล้วแต่เพื่อนสมาชิกปรับเอาเนาะ ตอนนี้ผมจะปรับของเขานะครับผมเหลือยาอีกตัวเดียวที่จะใส่นะครับ ผสมยาลงไปง่ายๆแค่นี้ ผมใส่ก่อนหน้านี้ไป 4-5 ตัวแล้วนะครับ โชว์กันอย่างนี้ผสมยาเสร็จ ใส่เข้าไปสายอ่ะ มันไม่มีอะไรยากทำเกษตรนะครับนี่ง่ายๆใส่เข้าไปแค่นี้นะครับ โดยาเข้ากันอย่างดี ยาเข้ากันอย่างดีมากนะครับผม ยาผงอะไรไม่ต้องพูดถึงนะครับกระจายยันก้นนะครับ แล้วเวลาเราพ่นเนี่ย กำลังไม่ตก ปลายสายกำลังไม่ตกนะครับ นี่ของ Made in Japan ใช้งานจริง ดูถังดูทรงเลยใช้ของจริงแน่นอนครับแบบนี้ สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยครับที่ไลน์ของเรา @kingpandurian นะครับเดี๋ยวรายละเอียดส่งให้ทางนี้ โป๊ดเลย อันนี้เรากวนนะเรากวน เดี๋ยวเปิดพ่นยาปุ้ม แรง แล้วพบกันครับกับหัวเจ็ตกวนยาของเรา ASABA Made in Japan เดี๋ยวให้โชว์ปิดละ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้สนใจสั่งซื้อครับสวัสดีครับมาครับเดี๋ยวมาพ่นยาโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดเลย หัวกวนยาก่อนเลย ปูดนี้นะ ออกทางส่งนะกวนอยู่ ดูกวนดูกวน ยาผงยาอะไรกระจายหมดนะครับ มันจะไม่เข้าได้ยังไงอ่ะคุณอยากจะเบาก็เบาได้นะคุณอยากจะเบาก็เบาได้เดี๋ยวผมเปิดสุดเลย นะครับ ดู เพื่อนสมาชิก ใครสนใจได้เลยนะครับหัวกวนยาแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดปลายทางผมปิดไว้เดี๋ยวผมเปิดรอ นี่มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดรอนะครับ มันเป็นอัตโนมัติคือคุณนึกไปนึกภาพเนาะถ้าคุณใช้แมนนวลอยู่ไม่ใช่ออโต้นะครับคุณเปิดหัวนี้ทิ้งไว้เนาะแล้วคุณสามารถตรงปลายทางคุณเปิดปิดได้กลายเป็นว่า ปั๊มของคุณกลายเป็นปั๊มอะไรไงปั๊มธรรมดาที่เป็นอัตโนมัติได้ทันทีเพราะว่าเปิดนี้ทิ้งไว้กวนยาตลอดเวลานะครับมา ผมจะพ่นยาให้ดู คุณได้ยินเสียงนะปูดกวนอยู่นะมา โชว์ของโชว์ของนะครับ ผมมีจงหนึ่งที่ผมกำลังจะ ไป พ่นยา เพื่อสาธิตนะครับแล้วก็พ่นด้วยแหละพ่นจริงๆอ่ะผสมยาเพื่อสาธิตคงใช่เรื่องนะ พ่นจริงพ่นจริง โชว์เลยโชว์เลย เดินเร็วนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันแรงจริง ไม่ตกหรอกนะครับถ้าเพื่อนใช้สมาชิกที่ผมบอกเมื่อกี้นะถ้าคุณใช้แบบ ปั๊มแบบ ถังลมอ่ะปั๊มธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถปิดได้นึกออกไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ auto แต่คุณเปิดอย่างนี้ไปด้วยเนี่ย มันกลายเป็น auto ไปเลยทันทีนะ มันกลายเป็น auto ทันทีนี่ดู มาแล้วผมปิดไว้ผมปิดไว้ ผมปิดไว้อย่างนี้นะเปิด โอ้โห ดู แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่เอาหัวฟุ้งๆนะหัวฟุ้งๆปรับหัว ได้นะเนี่ยมือเดียว รอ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  นี่หัวมัน ดูแรง ใช้หัวฟุ้งนะครับเพราะผมเป็นต้นกล้านะครับถ้าเพื่อนสมาชิกเป็นต้นไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะยิงหัวกันไปเต็มที่ แบบนี้เห็นไหมครับ สวยๆสวยๆครับ เดี๋ยวลองปรับให้มันคมๆกว่านี้หน่อย นี่ ดู คมๆกว่านี้หน่อยนี่ นะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกใช้เป็นหัวถังลมไม่ต้องพูดถึงเวลาเปิดต้นไม้กันเราเปิดเท่าไหร่4 บาร์โอ้ยมันกระจายเลยครับยาเนี่ย สนใจสั่งซื้อครับหัวกวนยา ASABA